สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอ้อมในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่อง การบริหารจัดการทรัพยากร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทรัพยากรหมายถึงอะไร ซึ่งทรัพยากรหมายถึง สิ่งที่นำมาใช้แล้วก่อให้เกิดประโยชน์ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เช่น ดิน ต้นไม้ เป็นต้นค่ะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการค่ะ ตัวอย่างเช่น โรงงานผลิตสิ่งของ หรืออุปกรณ์เครื่องมือค่ะ จากนี้นะคะ เรามาทำการศึกษาความหมายของทรัพยากรการผลิตกันค่ะเด็กๆ ทรัพยากรการผลิตหมายถึง สิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ ซึ่งทรัพยากรการผลิตเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ เด็กๆคะ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ประกอบไปด้วยสี่หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ที่ดิน สอง ทุน สาม แรงงาน และ สี่ ผู้ประกอบการค่ะ เรามาศึกษาทีละหัวข้อไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ที่ดิน ซึ่งที่ดินหมายถึง ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่บนพื้นดินและรวมไปถึงใต้ดินด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น เช่น น้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ เป็นต้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ ทุน ซึ่งทุนมีความหมายสองความหมายค่ะ ความหมายแรกก็คือเงินทุนที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะ ข้อที่สองค่ะ ทุนคือสิ่งก่อสร้างหรืออุปกรณ์ รวมถึงเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสินค้าทุนนะคะ เช่น โรงงาน เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม รถเกี่ยวข้าว เป็นต้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ แรงงาน ซึ่งแรงงานหมายถึงผู้ที่ใช้ความสามารถทั้งกำลังกายและกำลังความคิดในการผลิตสินค้าและบริการ แรงงานยังแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง แรงงานที่มีทักษะคือแรงงานที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจนเกิดความชำนาญนะคะ เช่น แพทย์ หรือวิศวกร เป็นต้นค่ะ ข้อสองค่ะ แรงงานที่ไม่มีทักษะ คือแรงงานที่ไม่ได้รับการฝึกฝนมาก่อน มักเป็นงานที่อาศัยแรงกายเป็นหลักนะคะ เช่น พนักงานรับจ้างทั่วไป พนักงานรับจ้างขนของ เป็นต้นค่ะ ข้อสี่ค่ะ ผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ประกอบการหมายถึง ผู้ที่นำที่ดิน ทุน และแรงงานมาประกอบกันนะคะ มาดำเนินการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการผลิตค่ะ โดยจะต้องรู้ว่าจะผลิตอะไร ปริมาณเท่าไหร่ ใช้เทคนิคการผลิตแบบใด ต้องมีกลุ่มเป้าหมาย และสุดท้ายจะต้องมีการกำหนดราคาค่ะ เพื่อให้ขายสินค้านั้นได้กำไรนั่นเอง คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้รับชมด้วยค่ะ ตัวอย่างนี้ก็คือการเพาะปลูกพืชนะคะ ซึ่งที่ดินหมายถึง พื้นที่สำหรับการเพาะปลูกพืชนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินนั่นเอง ต่อมาค่ะ ทุน ก็เป็นสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วนะคะ เป็นพวกการซื้ออุปกรณ์ รถไถ จอบ เสียม หรือแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะคะ ข้อสามค่ะ แรงงาน แรงงานก็คือ คนงานที่ทำหน้าที่เพาะปลูกพืชให้เรานะคะ คอยรดน้ำและดูแลพืชให้เราด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ประกอบการก็คือ เจ้าของแปลงเพาะปลูกนั่นเองค่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภคกันบ้างค่ะ ผู้ผลิตหมายถึง ผู้ที่นำปัจจัยการผลิตมาแปรรูปเป็นสินค้าและบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ชาวสวนปลูกพืชผักนะคะ หรือผลไม้ ผลผลิตก็คือพืชผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ ผู้บริโภคหมายถึง ผู้ที่นำเงินหรือสิ่งของไปแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ เพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการมาสนองความต้องการของตนเองค่ะ เช่น ผู้บริโภคนำเงินไปซื้อผักเพื่อนำมาประกอบอาหารค่ะ เนื่องจากทรัพยากรต่างๆ มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ ดังนั้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงมีความจำเป็นและสมควรที่จะทำค่ะ ในส่วนของผู้ผลิตเองก็จะต้องทำการศึกษากลุ่มเป้าหมายที่จะทำการขายสินค้าให้แก่เขานะคะ ส่วนในกลุ่มของผู้บริโภคก็จะต้องทำการศึกษารายละเอียดของสินค้าคำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ เพื่อที่จะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเองค่ะ